ช่วงนี้รู้สึกว่ามีหลายๆคนเลยนะครับ ที่แบบรู้สึกจิตใจฉันไม่สงบเลย หงุดหงิดหรืออยู่ในอารมณ์ของความผิดหวัง ผมเองก็มีอาการเหมือนกัน เลยต้องมาหาวิธีที่จะช่วยปรับสมดุลจิตใจกันสักหน่อย เลยได้มาเจอเทคนิคจากหนังสือที่ชื่อว่า ถ้าเหนื่อยก็แค่ขยับ เป็นหนังสือที่แปลจากภาษาญี่ปุ่นครับ ผู้เขียนคือนายแพทย์โคบายาชิ ฮิโรยุกิ จากสำนักพิมพ์ วีเลิร์น ซึ่งเขาให้เทคนิคปรับสมดุลจิตใจกับเรามา 5 เทคนิค โดยเขาชวนว่าเวลาที่จิตใจของเราไม่สงบ หงุดหงิดหรือผิดหวัง ให้เราลองทำตาม 5 วิธีนี้กันดู ซึ่ง 5 วิธีนี้มันจะได้ผลดีอย่างไร ใช้กันแบบไหน ในตอนนี้ครับ อาหารสมองกับ The BookTeller จะมาเล่าให้ฟัง คุณฟังครับ แนวคิดของหนังสือถ้าเหนื่อยก็แค่ขยับ ผู้เขียนเขาได้อธิบายถึงความเหนื่อยล้าทางกาย และความเหนื่อยล้าทางใจของคนเรา ที่เขาแบ่งออกเป็นความเหนื่อยล้าที่ดี และความเหนื่อยล้าที่ไม่ดี ไอ้เจ้าความเหนื่อยล้าที่ดีก็คือแบบความเหนื่อยล้าทางกายของเราครับ เช่นการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหลังการออกกำลังกาย การเล่นกีฬา หรือทำงานมาโปรเจกต์ใหญ่เสร็จแล้วก็รู้สึกล้าจังเลยหรือการเล่นกับลูกๆในวันหยุดอย่างเต็มที่แล้วก็รู้สึกล้า หรือการทำกิจกรรมอะไรก็ตามแต่นะครับ ซึ่งการที่เราจะดูให้ออกว่าแบบไหนคือความเหนื่อยล้าที่ดีก็คือ ถึงกายของเราอาจจะเหนื่อยเมื่อย แต่จิตใจของเรากลับรู้สึกดีนั่นเองครับ โอ้ รู้สึกดีจัง ได้ออกกำลังกาย ได้เล่นสนุก ได้งานจนเสร็จ และเจ้าความเหนื่อยล้าที่ไม่ดีก็คือ ความเหนื่อยล้าทางจิตใจของเราเช่นในแบบทั้งที่คิดว่าเราหลับสนิทแล้ว แต่ตื่นมากลับรู้สึกตัวหนักมึนไม่สดชื่นกันเลย ทั้งที่ร่างกายปกติดีแต่กลับรู้สึกแย่อ่อนล้าเพลียไปหมด แถมขี้เกียจอีกต่างหาก หรืออาการที่แบบเครียดสะสมหมดไฟซึมๆ ฉันไม่อยากจะทำอะไรเลย นี่คือความเหนื่อยล้าที่ไม่ดี มันส่งผลเสียต่อจิตใจภายในของเรานั่นเองถ้าหากคนที่คิดว่าความเหนื่อยล้าทางใจแบบนี้มันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะ อยู่ที่ตัวเรานะ อยู่ที่ mindset ทัศนคติของเราไง ใช่ครับ ถูกต้องเลย แต่ถ้าหากกับบางคนที่เขาเจอสถานการณ์ที่แย่ที่สุด บางทีทัศนคติดีๆเหล่านั้น มันก็อาจจะหลุดไปได้เสมอ บางทีมรสุมชีวิตปัญหาต่างๆ มันก็ถาโถมเข้ามาจนเราอาจจะเป๋ได้เหมือนกันสิ่งที่เราทำได้คือการมีสตินะครับ การรับรู้มันอย่าต่อต้านมัน แต่เข้าใจมัน ลองค่อยๆใช้เวลาทบทวนสาเหตุของสิ่งที่เกิดขึ้น ว่ามันเกิดจากอะไร แล้วค่อยๆหาวิธีที่จะเข้าไปประคับประคองจัดการมัน และสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ อย่าใจร้ายกับตัวเราเอง อ่อนโยนกับตัวเราเอง เป็นธรรมดาครับ ที่เราจะรู้สึกแย่ๆกันบ้าง รู้สึกเฟลกันบ้าง ขอแค่อย่าใจร้ายกับตัวเราเอง รักตัวเราเองอ่อนโยนกับเขา บางทีสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มันเป็นสัญญาณที่เตือนเราให้กลับมาดูแลตัวเองได้แล้วนะ ใส่ใจตัวเอง หรือจัดการกับสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นได้แล้วนะ ซึ่งผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ครับ เขาก็ผ่านมรสุมเหตุการณ์ที่ทำให้เขาทุกข์ระทมกับชีวิตมา เขาจึงอยากชวนให้เรานั้นได้ลองใช้เทคนิคที่เขาเรียกว่า เทคนิคปรับสมดุลจิตใจ ในยามที่เรารู้สึกหงุดหงิดไม่สงบหรือผิดหวัง เขาบอกว่าหากเราได้พิจารณาถึงสาเหตุของความเหนื่อยล้าทางใจ ความเหนื่อยล้าที่ไม่ดีกันแล้ว ลองใช้เทคนิคเหล่านี้ดูครับ ลองใช้ให้เป็นนิสัย มันจะช่วยปรับจิตใจ ปรับสมดุลของระบบประสาทในร่างกาย และป้องกันไม่ให้เกิดความเหนื่อยล้าที่ไม่ดีได้ ซึ่งเทคนิคเหล่านี้ประกอบไปด้วย 5 วิธี ดังนี้ครับ 1. เวลาเหนื่อยล้าทางจิตใจ ให้เราลองเขียนความรู้สึกลงไปในสมุดโน้ตตอนช่วงท้ายของวัน ซึ่งเทคนิคนี้ก็ต้องแนะนำนะครับ ให้เราเขียนตอนที่เราอารมณ์เย็นลงสักหน่อยก่อน เพราะไม่เช่นนั้น เราอาจจะมีแต่อารมณ์ลบๆที่ตัดสินเรื่องที่เกิดขึ้นก็เป็นได้ ซึ่งวิธีการเขียนความรู้สึกนี้ก็ทำแบบง่ายๆเลยครับ เราไม่ต้องเขียนยาวๆเป็นไดอารี่เป็นเรื่องราวเต็มหน้ากระดาษก็ได้ โดยในช่วงท้ายของแต่ละวันให้เราเขียนบันทึก 3 เรื่องต่อไปนี้เรียงกัน โดยเขียนอย่างน้อยเรื่องละ 1 บรรทัด นั่นก็คือ 1. เรื่องที่ทำให้เรารู้สึกแย่ที่สุดในวันนี้ 2. เรื่องที่ประทับใจที่สุดในวันนี้ และ 3. เป้าหมายของวันพรุ่งนี้ เช่นในเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกแย่ที่สุดในวันนี้ก็คือ ตอนที่เรากำลังดูแลพ่ออยู่ อยู่ๆพ่อก็รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมา ไม่ว่าเราจะยกอาหารมาให้ นวดให้ พาไปเข้าห้องน้ำ พ่อก็หงุดหงิดกับเราไปหมด 2. เรื่องที่ประทับใจที่สุดในวันนี้ ผู้ช่วยพยาบาลสาวสวยเห็นใจเรา จึงพูดว่า เหนื่อยแย่เลยนะคะ และให้คำแนะนำกับเราว่า ดูแลคุณพ่อแล้ว ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ การให้เวลากับตัวเราเองก็สำคัญเหมือนกัน เป็นห่วงนะคะ พอได้ฟังแบบนี้แล้ว เราก็รู้สึกประทับใจความห่วงใยของนางมากๆเลย และ 3 ครับ เป้าหมายของวันพรุ่งนี้ ก็คือการหาเวลาว่างอ่านหนังสือเบาๆ นั่งจิบชาสัก 30 นาทีก็ดี ผู้เขียนบอกว่าการเขียนโดยเรียงลำดับแบบนี้มีเหตุผลนะครับ นั่นคือการเริ่มต้นเขียนเรื่องที่เรารู้สึกแย่ๆ จะทำให้เรารู้ตัวมีสติว่าเรากำลังเครียดเรื่องอะไรอยู่ ถ้าเราเขียนทุกวันเราก็สามารถรู้สาเหตุของความเหนื่อยล้าที่ไม่ดีได้ และจะทำให้เรานั้นรู้วิธีรับมือกับมัน ซึ่งก็มีงานวิจัยหลายต่อหลายชิ้นเนี่ยนะครับ บอกเอาไว้ว่าการเขียนความรู้สึกแย่ๆออกมา มันช่วยลดความเครียดให้กับเราได้ จากนั้นเมื่อเราเขียนเรื่องประทับใจต่อจากเรื่องที่เรารู้สึกแย่ เราก็จะสามารถปรับอารมณ์สร้างความสมดุลได้ หรือคือการที่เรารู้จักมองหาเรื่องดีๆ ท่ามกลางวันแย่ๆได้ และ 3 การที่เราเขียนเป้าหมายของวันพรุ่งนี้เป็นลำดับสุดท้าย จะช่วยให้แต่ละวันของเราจบลงด้วยความรู้สึกปลอดโปร่งและพร้อมที่จะมุ่งไปสู่อนาคตนั่นเอง ซึ่งประเด็นสำคัญของวิธีนี้ก็คืออย่าโกหกความรู้สึกของตนเองนะครับ เขียนออกมาตามความรู้สึกแท้ๆของเราเลย เขาแนะนำให้เราเขียนแบบนี้ให้เป็นนิสัย เมื่อเราเขียนทุกวัน เราจะเห็นพัฒนาการทางความเติบโต และรับมือกับอารมณ์ได้ ถ้าเราทำเป็นนิสัยผ่านมาปี 2 ปี เมื่อเราเอามันกลับมาอ่านดู โอ้โห เรานี่ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เรื่องแบบนั้นก็เอามาเครียดได้ ซึ่งการเขียนบันทึกทุกๆวันจะสามารถทำให้เรานั้นเติบโต และมีภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ที่ดีขึ้นได้นะครับ ต่อมาเทคนิคที่ 2 ในการปรับสมดุลจิตใจก็คือ เมื่อเรารู้สึกล้าในระหว่างวัน ให้เราลองดื่มชานมแล้วงีบหลับ ซึ่งวิธีนี้ครับเป็นวิธีที่เอาไว้ใช้ระหว่างวัน เวลาที่เราต้องเจอกับเรื่องต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้า ผู้เขียนบอกว่าในระหว่างวันหากเราเหนื่อยล้าทางใจ ก็อย่าฝืนครับ แต่ให้เรานั้นลองผ่อนคลายแล้วงีบหลับกันสักครู่ แต่แทนที่เราอยู่ดีๆก็จะงีบไปเลย บางครั้งเราก็อาจจะหลับกันได้ยาก เราก็เลยต้องพลิกแพลงกันสักหน่อย หาชานมมาดื่มกันก่อนแล้วค่อยงีบหลับ เพราะชานมมีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าทริปโตเฟนซึ่งอยู่ในนม ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เรานั้นหลับง่ายสบายๆกัน และชาก็มีคาเฟอีนซึ่งจำเป็นต่อการตื่นนอนที่จะทำให้เรานั้นรู้สึกสดชื่นได้ โดยประโยชน์ของการงีบหลับก็จะเป็นการรีเซ็ตสมาธิ เพิ่มพลังสมองให้กับเรา ให้กลับมามีพลังลุยในแต่ละวันได้ อย่าได้ประมาทพลังของการงีบหลับนะครับ แต่ถ้าใครเป็นคนที่หลับตอนกลางคืนยากๆแล้วล่ะก็ อย่างงีบหลับหลังบ่ายสามนะครับ ไม่งั้นจะนอนไม่หลับกันได้นะจ๊ะ ต่อมาเทคนิคที่ 3 ของการปรับสมดุลจิตใจก็คือ เมื่อเรารู้สึกว่าจิตใจเราไม่ค่อยสงบเลย มันต่อเนื่องมาหลายวันแล้วล่ะ ให้เราผ่อนคลายด้วยการหายใจแบบ1 ต่อ 2 ผู้เขียนบอกว่าเพราะคนที่มีความเครียดมากมายทุกวันจะหายใจตื้นและถี่ ส่วนคนที่เผชิญกับความกดดันก็อาจจะลืมหายใจหรือหยุดหายใจไปชั่วขณะได้ ซึ่งคนที่มีความเครียดมักจะไม่รู้ตัวเวลาที่ตัวเองนั้นหายใจแบบผิดปกติอยู่ เขาจึงมักบอกกันว่าในแต่ละวันให้เราฝึกมีสติกับลมหายใจนะ มันผ่อนคลายได้ เพราะการที่เราหายใจผิดปกติมันจะส่งผลแย่ๆต่อร่างกายของเราโดยตรง การหายใจแบบผิดปกติจะทำให้เลือดในร่างกายปั่นป่วน ระบบประสาททำงานผิดปกติ หลอดเลือดก็หดตัว การไหลเวียนของเลือดก็แย่ลงไปด้วย จึงทำให้เราแบบมีปัญหาเรื่องความดัน รู้สึกปวดหัว รู้สึกแย่กับตัวเอง หากเรายังไม่หันมาใส่ใจดูแลตัวเองนะครับ โรคต่างๆก็ตามมามากมายเลยทีเดียว ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้ผู้เขียนเขาก็แนะนำให้เราฝึกหายใจแบบ1 ต่อ 2 ดูแล้วกัน ซึ่งการหายใจแบบสัดส่วน1 ต่อ 2 คือการค่อยๆหายใจ ซึ่งสามารถช่วยปรับสมดุลของระบบประสาทให้กลับมาทำงานตามปกติ ซึ่งวิธีการหายใจก็ทำได้ง่ายๆดังนี้นะครับ 1. ให้เราหายใจเข้าทางจมูก 3-4 วินาที 2. ห่อปากและค่อยๆหายใจออกทางปากประมาณ 6-8 วินาที และ 3 ครับ ให้เราทำซ้ำตามขั้นตอนนี้ไปเรื่อยๆจนครบ 5-7 ครั้ง หลักก็คือหายใจออกให้ยาวกว่าหายใจเข้า 2 เท่า และที่สำคัญเนี่ยนะครับ เวลาที่เราหายใจเข้าให้ท้องป่อง หายใจออกท้องยุบ ค่อยๆทำอย่างช้าๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อ้าว จะลองกดหยุดแล้วทำตามเลยก็ได้นะครับ พอหยุดกันแล้วก็อย่าลืมกลับมาฟังกันต่อด้วยนะครับ ซึ่งผู้เขียนเขาก็เคลมว่าการหายใจแบบ1 ต่อ 2 นี้จะช่วยให้ระบบประสาททำงานดีขึ้น เลือดไหลเวียนมากขึ้น และเราจะรู้สึกสงบได้อย่างน่าประหลาดเลยทีเดียวล่ะครับ ต่อมาเทคนิคที่ 4 ที่ช่วยปรับสมดุลจิตใจก็คือ เริ่มต้นวันใหม่อย่างสดใส ด้วยการจัดตู้เสื้อผ้าและจัดข้าวของ โอ้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย ใช่ครับ มันง่ายขนาดนี้เลยล่ะ ผู้เขียนบอกว่าการสร้างสภาพแวดล้อมที่ช่วยให้ระบบประสาทอัตโนมัติ อย่างการหายใจ อัตราเต้นของหัวใจ ระบบร่างกายที่ดำเนินเองอัตโนมัติ ได้ทำหน้าที่รักษาความสมดุลเอาไว้ได้ ถือเป็นเทคนิคปรับสมดุลจิตใจที่ดีด้วยเช่นกัน และวิธีที่ได้ผลที่ดีมากๆเลยก็คือ การลดสิ่งของที่ไม่จำเป็นการจัดระเบียบข้าวของนั่นเองครับ โดยเฉพาะการลดเสื้อผ้าที่เราไม่ได้ใส่แล้ว ก็จะได้ผลดีเป็นพิเศษ เพราะบางทีเสื้อผ้าแบบโอ้โหไม่ได้ใส่เลย กลายเป็นคราบเหลืองไปหมด ก็ควรทยอยเอาออกจากตู้กันได้แล้วนะครับ การจัดตู้เสื้อผ้าให้เป็นระเบียบให้ดูสะอาดตาไม่รกรุงรัง จะไม่ทำให้เรานั้นแบบโอ้ยเช้ามาเปิดตู้เสื้อผ้าดู โอ้ยมันยุ่งมันรกไปหมด อารมณ์เสียกันไปหมด เครียดกันอีกกันนะครับ แถมยังไม่พอไม่รู้จะใส่ชุดอะไรดี หรือหาเสื้อที่ใส่ก็ไม่เจอ เสียอารมณ์เสียเวลากันอีก ซึ่งประเด็นสำคัญในเทคนิคนี้นะครับ ให้เราจัดระเบียบสิ่งของในห้องของเราในบ้านของเรา อย่างโต๊ะทำงานเอ่ยเตียงนอนเอ่ยก็ลองจัดเขาดูให้เป็นระเบียบ ผู้เขียนบอกว่าคนที่มีความเครียดอยู่แล้ว ยิ่งเห็นอะไรที่มันรกรุงรัง ก็ยิ่งพาลจะทำให้จิตใจของเราเครียดไปอีก ซึ่งการจัดข้าวของก็ช่วยฝึกสมาธิให้เราช่วยผ่อนคลาย หายจากการวิตกกังวลในเรื่องต่างๆได้ หรือคนที่แบบมีความตื่นเต้นมากๆเลย วันนี้ฉันจะได้ไปพูดหน้าชั้นเรียนนะ หรือไปนำเสนองานน่ะ ลองสร้างสมาธิสร้างสติในการจัดข้าวของต่างๆดู มันจะช่วยให้เรานั้นไม่ลนลานไม่ตื่นเต้น รู้สึกสงบได้ วิธีนี้ผมก็ใช้เป็นประจำนะครับ เวลาที่ตื่นเต้นมากๆ จิตใจมันวุ่นวาย ก็มักจะจัดข้าวของจัดโต๊ะ ก็ช่วยได้ดีมากเหมือนกันเลยนะครับ และต่อมาเทคนิคที่ 5 ก็คือ เมื่อเรารู้สึกดาวรู้สึกแย่สุดๆ มันทำอะไรไม่ได้แล้ว ให้เราแหงนหน้ามองฟ้า แล้วพูดกับตัวเองว่า ช่างมันเถอะ หรือที่คนเหนือแบบผมเขาบอกว่า จ้างมันเตอะจ้างมันเตอะจ้างมัน คำแนะนำนี้อาจจะฟังดูไร้สาระ แต่มันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์อยู่นะครับ ผู้เขียนบอกว่าเวลาที่เราเหนื่อยหดหู่คนเราชอบทำตัวห่อเหี่ยว งอตัวก้มหน้าก้มตา มองต่ำลงอัตโนมัติ เมื่อเราอยู่ในท่าก้มหน้ามองต่ำคอตกกันเลยทีเดียว ไหล่ก็ห่อ ทางเดินหายใจเราก็จะถูกกดทับจนตีบลง การหายใจจึงตื้นเขินขึ้น ส่งผลให้ระบบประสาทเสียความสมดุลทำให้เรารับออกซิเจนไม่เพียงพอ เลือดไหลเวียนไม่ดี เหมือนที่เขาบอกกันว่ากฎทองของคนเราในแต่ละวันก็คือ ต้องอกผายไหล่ผึ่งหน้าตึงนมตั้งนะ ซึ่งท่าทางของเรานั้นมีผลต่อจิตใจของเราเหมือนกันนะครับ ซึ่งมีงานวิจัยของคุณเอมี่คัดดี้นักจิตวิทยาสังคมที่บอกว่า หากเราอยากมีความมั่นใจ อยากให้ตัวเองมีพลังใจในการทำสิ่งต่างๆ เราควรเริ่มด้วยการทำให้ตัวเองนั้นทำท่าทางแบบคนที่มีอำนาจ มีความมั่นใจ คือการยืดตัวตรงเงยหน้า ใช้ท่าทางในลักษณะเปิด ไม่ห่อตัวหลังงอแบบคนที่ไม่มีความมั่นใจ ซึ่งคุณหมอผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็บอกว่าการเงยหน้ามองท้องฟ้า นอกจากจะช่วยเราผ่อนคลายแล้ว มันยังช่วยให้เรานั้นบอกกับตัวเองว่า ช่างมันเถอะ มันเกิดขึ้นแล้ว แต่เราก็พร้อมที่จะก้าวเดินหน้า สู้ต่อไป นี่คือเทคนิคปรับสมดุลจิตใจในยามที่เราหงุดหงิดเหนื่อยล้าหรือผิดหวัง ที่ช่วยปรับจิตใจปรับสมดุลระบบประสาท และป้องกันไม่ให้เกิดความเหนื่อยล้าที่ไม่ดีได้ โดยผู้เขียนเขาบอกว่าเวลาที่คนเรานั้นอารมณ์ไม่ดี สิ่งสำคัญก็คือการกระทำของเราในตอนนั้น หลายคนเครียดกังวลหดหู่ แต่ก็ทำในพฤติกรรมที่ส่งผลแย่ๆกับตัวเราเอง หากทำแบบนั้นครับมันก็ยิ่งบั่นทอนตัวเองยิ่งแย่กันอีก ในบางเรื่องเราอย่าไปรอแบบที่ว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเองแหละ แต่เราต้องใส่ใจดูแลตัวเองในระหว่างทางแย่ๆนั้นด้วย เราต้องลงมือทำอะไรสักอย่าง เพื่อไม่เป็นการทำร้ายตัวเราเองให้แย่ลงไปกว่าที่เป็นอยู่ด้วยนะครับ และในตอนนี้ครับผมขอสรุปเทคนิคปรับสมดุลจิตใจทั้ง 5 อย่างให้ฟังกันอีกครั้ง อย่างแรกครับเวลาที่เราเหนื่อยล้าทางจิตใจ ลองเขียนความรู้สึกลงไปในสมุดโน้ตตอนช่วงท้ายของวัน ให้เราเขียนออกมา 3 เรื่องเรื่องละ 1 บรรทัดง่ายๆ คือ 1 เรื่องที่ทำให้เรารู้สึกแย่ที่สุดในวันนี้ 2 เรื่องที่ประทับใจที่สุด และ 3 ครับ เป้าหมายของวันพรุ่งนี้ อย่างที่ 2 เมื่อเรารู้สึกล้าในระหว่างวัน ให้เราลองดื่มชานมแล้วงีบหลับดู อย่างที่ 3 เมื่อเรารู้สึกว่าจิตใจของเราไม่สงบเลย มันต่อเนื่องมาหลายวันแล้ว ให้เราผ่อนคลายด้วยการหายใจแบบ 1 ต่อ 2 โดยให้เราหายใจเข้าทางจมูก 3-4 วินาที และหายใจออกทางปาก 6-8 วินาที อย่างที่ 4 เริ่มต้นวันใหม่อย่างสดใสด้วยการจัดข้าวของจัดตู้เสื้อผ้า เพราะอารมณ์ที่ไม่ดีไม่ต้องการเห็นอะไรรกๆ และการจัดข้าวของก็ช่วยสร้างสมาธิให้กับเราได้ และอย่างที่ 5 ครับ หากรู้สึกแย่สุดๆ มันทำอะไรไม่ได้แล้ว ให้เราแหงนหน้ามองฟ้า แล้วพูดกับตัวเองว่า ช่างมันเถอะ เราจะสู้ต่อไป หวังว่าในตอนนี้ครับจะเป็นประโยชน์ดีๆให้กับเรานำไปปรับใช้กันได้นะครับ หากได้ผลดียังไงก็กลับมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ หรือมาแนะนำวิธีการต่างๆที่แตกต่างออกไปก็ได้นะครับ ชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย ทุกๆกำลังใจมีความหมายมากๆต่อช่องนี้นะครับ แล้วพบกับสาระดีๆพัฒนาสมองพัฒนาจิตใจของเราได้เป็นประจำ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ